วันนี้ไปเห็นเขาขายทุเรียนข้างทางครับโลละร้อยห้าสิบเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ก็เลยว่าถามราคาแล้วเขาบอก โลร้อยห้าสิบ ถ้าเอาไปแกะเองนี่ขายให้โลละร้อย ว้าคือดีแท้สำหรับ ก็เลยตัดสินใจเลยครับสอง สองลูกนี่ ลูกละสามโลครึ่งนะเจ็ดกิโล เจ็ดร้อยนะครับ ถ้าเราไปซื้อโลละร้อยห้าสิบมันก็น่าจะพันกว่านะครับ ก็ประหยัดไปตั้งหลายร้อยเขาบอกเอาไปแกะเองได้เลยโลละร้อยเอาเลยนะฮะลองดูเราจะมาแกะครั้งแรกด้วยกันทุเรียน ภูเขาไฟนะครับ ครั้งแรกจะเริ่มยังไงดีครับเนี่ย เอาอันนี้ออกก่อนนะ มันแหลมครับผมว่าจะตั้งพื้น โอ้จะได้กินวะเนาะเนาะ ครั้งแรกนะครับ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอต้องต้องต้องมีครั้งที่สองครับ จากนั้นก็ จะไหวไหมเนี่ย สูตรแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ เห็นไหม ไม่เห็นภูมัน บ่เคยปอกเลยพี่น้องแต่ครั้งแรกมันถูกดีครับ มีดแหลมๆสักหน่อย เห็นเขาบอกว่ามีภูตรงไหนเนี่ยมีช่องว่างมีตรงนี้นะ เขาบอกให้เอา เอาตามภูมันนี่เนาะก็ดูยังไงภูมันเนี่ยมันก็ดูยาก สักไปเลยตรงนี้ สักตรงนี้ โอ้ยากเหมือนกันเด้ แล้วก็ เขาบอกเอามีดแหกตรงนี้ กรีดลง ได้ไหมเนี่ย เว้ย ได้ไหม มันไม่แตกแป๊ะๆเหมือนเขา เขาทำไมทำแตกแป๊ะๆดีแท้
สุกบ่ล่ะ
ไม่มั่นใจครับ เอ้า ทำไมมันไม่แตกแป๊ะแป๊ะ ตัวนี้ก็ภู ภูน้อยๆ ได้
เพราะว่าหน่วยนี้สิสุกกว่าหน่วยนี้
มันโบราณแป๊ะแป๊ะ โบราณแป๊ะแป๊ะ ปกติมันคือต้องรันแป๊ะแป๊ะป่ะ อืม อืม ตรงกลางป่ะ ตรงนี้มั้ง โอ้ร้อยห้าสิบก็ซื้อเพิ่นแล้วเด้อพี่น้อง รู้สึกว่าจะปอกยากอยู่นะ อย่าใส่ว่าโลละร้อยซื้อนี่ คันบ่ร้อยบ่เอาเด้พี่น้อง จั่งใด มันไม่ขาดนะมันไม่ขาด มันไม่แยกจากกันครับ อืม มันบ่ขาดนี่นะมันบ่แยกแปะออกจากกัน มันถือทุเรียนดิบบ่ เอาละเด้อไปเด้อน้อง โอ้ บ่ได้เอาแก๊สมาบ่มบ่ฮะ ได้ ฮะ ใส่บ่ออกเลย ตายเลยบัด หึ ตายเลย มันแตกแปะๆไหม แม่นบ่เนาะพี่น้อง อืม โอ้สำพ่อแม่มันได้โลละร้อย โอ้ย แกะไม่ได้ มันบ่แปะแปะเลย เจ้าเฮ็ดคือง่ายแท้อุ้ย หลุดเลย เฮ้ย เพิ่นเฮ็ดคือง่ายแท้ หึ เพิ่นทำขายเพิ่นคือทำง่ายแท้ โอ้ไปขายทุเรียนบ่ได้เด้อครับ หึ ไปขายทุเรียนบ่ได้เด้อกัน นะ ไป บ่ออก หึ คือแข็งแท้ อันนี้ฟงไปว่าสิมันก็เด้อ อืมน่ะ
มันบ่สุก
สมพ่อแม่
แต่ถ้าบ่ปาดหน่วยนี้ก่อนมันก็เหลือง
มันเป็นมันๆเนาะ
อ๋อทันได้สุก
เฮ็ดได้ล่ะบัดนี้ โลละร้อย คุ้มค่าบ่น่ะ แต่มันอยู่เด้
หน่วยนี้ทันได้สุกต้องหน่วยนี้ก่อน
เอาเราเฮ็ดได้บ่ เอาไว้จั่งซี้ก็เสียตั่ว ต้องแกะเลยบ่ แกะเลยบ่
อืมแข็งคัก
ก็ปาดหมดแล้วเด้ กินน่ะ
นี่ว่าสิปาดหน่วยนี้ก่อน
รู้แล้ว ก็สิเป็นคือกันหมดบ่เนี่ย อือ บ่ คือกันหมดแล้วพี่น้อง มันบ่เปาะมันบ่แปะให้เขามา เขาปาดเขาเจ้าเฮ็ดขายมันคือ ออกไปนำกันหมด
ทันได้สุก
หึ เจ้าปอกขายมันคือจั่งอั่น โอ้ยหวานปอกมะพร้าวอะอื้อ เป็นจั่งใด
บ่ทันได้สุก เสียดายแท้วะ
โอ้เอา สมพ่ออิหยังก็โลละ โลละร้อยล่ะพี่น้อง สมพ่อแม่นเขาว่าร้อยขายร้อยห้าสิบแกะให้ว่าซั่น บัดนี้ว่าเอานี่โลละร้อยไปแกะเองว่าซั่น โอ้ พี่น้อง คนมักแบบนี้ก็สิแซ่บอยู่เดะ
เอาหนังสือพิมพ์ห่อไว้ได้บ่เนี่ย
อืม แม่นบ่ งานเข้าเลยแต่ว่ากินกินมันอยู่เดะล่ะแม่ มันดีอยู่แซ่บอยู่ แกะเบิ่งบ่
จำไม่ได้
เออ ได้อยู่
อืม
แต่บ่หอม มันจะบ่หอมเออ มันเห็นมันมันนิดๆแหม เขาเอิ้นมันเป็นหยังเขาเอิ้นบักทุเรียนหยังแบบนี้
ถ้าสุกมันสิหวานหวานอยู่
เขาเขาเรียนทุเรียนหยัง แบบนี้ มันจะมีแบบแบบปลาร้าแบบหยังอันนี้แบบหยัง อันนี้แบบปลา ปลายังบ่ล่าเลยปลายังบ่สุก ก็ยังก็ยังพอกินได้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้นั่นนะ
แกะรส
ได้แกะแล้วก็แกะเลยพี่น้องเอา โอ้กว่าจะแกะได้มันบ่ง่ายเลยเนาะ
ว่าหน่วยนี้สิสุกอยู่นี่
ใช่
ว่าปวดจะแกะหน่วยน้อยก่อน
อีกแล้ว บ่รู้ละ อ่ะ มันก็บ่แปะบ่หยังเลยเดะนะ ปกติเห็นเขาแกะคือแปะแปะออกนะพูดโอ้มันยังมันยังดิบอยู่เนาะ อืม
แข็งมากว่ะ
แกะโลดไปแกะใส่ตู้เย็นไว้ห่าเที่ยมันสุกขึ้น <laughs> ห่าเที่ยมันสุกหรือจั่งใด
โอ้ยเวรกรรม
เดี๋ยวมันดิบ เอาพี่น้องเอาซ้ำนี้ก็ <laughs> ทุลักทุเลกับการปอกทุเรียนครั้งแรกเลยครับ พอซื้อเพิ่นก็ซื้อแล้วพี่น้องครับซื้อว่าแกะเองสิล่ะ โอ้เห็นแต่ว่ามันถูกเนาะเจ็ดร้อยไปแล้ว เจ็ดร้อยได้กินทุเรียนแบบบางคนก็ห้ามๆเขาเอิ้นให้ทุเรียนพอดีบ่ บางคน
กรอบนอกนุ่มใน
เออบางคนก็มักแบบกรอบนอกนุ่มในล่ะแต่ผมอยากมักแบบเกือบปลาร้าจักหน่อยพุ่นล่ะ คันพอดมมันบ่หอมเลยแหมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ